สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน พ่อใหญ่มาแล้ว พ่อใหญ่ให้อุ้มเยอะขึ้นนะคะ ดีมากๆเลยตอนนี้เขาไว้ใจแม่เกียงมากเลยนะคะเขาให้อุ้ม แต่ก็มีระแวงอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าไว้ใจซะเลยนะ มีระแวงอยู่นะคะพ่อใหญ่ <laughs> กินข้าว จะอุ้มได้ก็ช่วงแต่เวลากินข้าวนะคะ ถ้าเวลาอื่นไม่ให้อุ้มนะคะ เนี่ยเขาให้จับตัวจับหูจับอะไรนะคะเขาเขาเหมือนกับว่า รู้แล้วไงว่าโดนจับแล้วไม่เป็นไรนะคะ ก็คือแม่เกียงจับหูจับความความสะอาดเขาอยู่เรื่อยนะคะ เดี๋ยวนี้เขาสะอาดขึ้นเยอะนะคะพ่อใหญ่ไม่มอมแมมแล้วนะ จับได้เฉพาะเวลากิน <laughs> ถ้าเวลาอื่นนี่ยากยากอยู่นะคะ ถ้าเวลากินเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะคะ ให้จับให้ลูบให้คำนานเลยแหละเขาเอาไว้ใจเยอะเลยเดี๋ยวนี้ เขาไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ละก็มีแต่แตงโมคนเดียวนะคะ มีปัญหา กลัวอยู่นั่นน่ะไม่รู้กลัวอะไรนะคะ ไม่ยอมให้จับแตงโมอ่ะ ก็มีร้องมากินข้าวนะคะ แตงโม เดินเข้าใกล้ยังไม่ได้เลยนะคะ แตงโมเดินไปใกล้ๆนี่คือหนีเลยนะคะ เนี่ยพ่อใหญ่ให้แม่จับให้แม่ลูบคำเช็ดตรงนู้นตรงนี้นะคะ เขาก็จะได้สะอาดสะอ้านขึ้นนะคะ กินใหญ่อร่อยใหญ่เลย ขนเขาสวยนะคะขนเขานุ่มมากเลยนะพ่อใหญ่อะ ขนสวยแล้วนะคะเพราะว่าแม่หยอดยาให้เขา อันนี้ก็ไข่ อันนี้แตงร้านนะคะ แตงร้านก็อ้วนอ้วนขึ้นตัวใหญ่มากเลยนะคะตัวใหญ่ตัวยาวนี่ฟักทองฟักทองนี่อ้วนสั้น <laughs> ไม่ใช่สั้นนะเขาตัวใหญ่มากจนดูเขาสั้นนะคะขานี่สั้นเลยฟักทองเนี่ยขาสั้นมากเลยหล่อด้วยนะคะหล่อมากๆดูหน้าเขาน่ะ หล่อมากๆเลยอ้วน <laughs> ปุ๊กเลยน่ารักมากๆเลยนะคะ เด็กๆกินกัน อร่อยอุดมสมบูรณ์กันนะคะ เด็กๆตรงนี้ก็มีความสุขนะคะ อ้วนมากเลยฟักทอง <laughs> แตงร้านก็อ้วนอ้วนตัวใหญ่นะคะหนักน้ำหนักแต่ละคนเนี่ยเนี่ยพ่อใหญ่ก็อ้วนอ้วนหมดเลยนะคะ สุขภาพแข็งแรงกันนะคะตอนนี้นะ เด็กๆอยู่ดีมีสุขกันทุกคนเลยนะคะ ดูนะคะเนี่ยดูทรงพ่อใหญ่เนี่ยทรงเขาน่ะ ทรงยังแบดน่ะ <laughs> ทรงดีแล้วนะเริ่มดีแล้วนะคะ ไปหาลูกสาวดีกว่าปังปัง ปังปังนะคะกินข้าวกันปังปังก็อ้วนปังปังนี่ขี้อ้อนมากขี้อ้อนมากๆเลยนะคะ นี่ข้าวอะไร ข้าวหลามลืมชื่อลูกข้าวหลามนะคะ ข้าวหลามก็อ้วนท้วนสมบูรณ์กันดีทุกคนนะคะเด็กๆสบายดีกันนะคะกินข้าวกันนะคะกินข้าวก็แต่งตัวกันนะคะ ข้าวหลามเขา กับ ปังปังเนี่ยเขาชอบอยู่อิสระนะคะนี่สามใบเถา สามใบเถาก็โตเป็นสาวรอเสร็จกฐินแม่จึงจะเอาสามใบเถาไปทำหมันนะคะ ปังปังอร่อยใหญ่เลย <laughs> ข้าวอาหารเปียกคู่กับอาหารเม็ดนะคะ เอฟ ซี คิดถึงเด็กๆห้องทางนี้ก็ได้ดูแล้วนะคะ เด็กๆสบายดีนะคะ มาถึงลูกๆน้องหมานะคะ สามใบเถา พิกกี้ ข้าวจี ปีโป้นะคะ แม่ดำนะคะ ทุกคนสบายดีนะคะ เด็กๆมีความสุขกันมากเล่นกันสนุกสนาน โอ้ย กัดทุกสิ่งอย่างในบ้านมีอะไรกัดหมด ต้นมงต้นไม้ขุดหมดเลยนะคะ ต้นเอ่ออะไรนะ ตำแยแมวมาปลูก เอฟ ซี ส่งมาให้ปลูกก็ดึงหมดเลยนะคะ ดึงขนาดต้นอะไรนะ ต้นต้น ต้นอะไรนะ ต้นดอกแค ต้นดอกแคของแม่น่ะ แม่ปลูกไว้นะคะกำลังโตเลย ขุดดึงออกมาทั้งรากเลยค่ะ ดึงออกมาหมดเลย ปลูกอะไรไม่ได้เลยนะคะ ตอนเนี้ยสามใบเถาเขากำลังซนมาก ปลูกอะไรไปนี่คือดึงหมดเลยนะคะ ดึงมาตายหมดเลยนะคะ ไม่เหลือเลยนะคะ เด็กๆไว้กำลังซนนะคะ ปีโป้ปีโป้แข็งแรงดีนะคะ เอฟ ซี ปีโป้คิดถึงปีโป้ใช่ไหมปีโป้แข็งแรงแข็งแรงดีนะคะ เด็กๆสบายดีกันนะคะ อากาศช่วงเย็น วิ่งกันสนุกสนาน แข็งแรงกัน แม่ดำก็นอนบนบ้านเขาเนี่ย บ้านของแม่ดำนะคะ แม่ดำอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะคะ ทุกคนแข็งแรงดีนะคะ เอฟ ซี ไม่ต้องเป็นห่วงนะ โปมาโปมา วันนี้วิเศษมีข่าวดีนะครับ มีข่าวดีอีกแล้วนะคะ วิเศษได้ออกข่าวนะคะ ของเรื่องเล่าเช้านี้นะคะ ทางเพจเรื่องเล่าเช้านี้นะคะ ดีใจมากๆเลย มีคนรู้จักวิเศษมากขึ้นแล้วนะคะ ดีใจจริงๆเลย วิเศษกับปังปอนกับทาโร่เนี่ยทำให้คนรู้จัก แม่และพวกเขามากขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีทางข่าวอีกช่องหนึ่งนะคะ จะมาติดต่อแม่เกียงมานะคะ เอ่อ เขาส่งข่าวมาแล้วนะคะว่าเขาจะติดต่อแม่เกียงมานะคะ แล้วก็มีเพจข่าวต่างๆนะคะ ที่เอาเรื่องราวของวิเศษ เอ่อ เอาไปลงนะคะแม่เกียงต้องขอบคุณทุกๆข่าวทุกๆเพจทุกๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกๆช่องทางนะคะ ที่ให้กำลังใจแม่เกียงและวิเศษมานะคะแม่เกียงขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ สิ่งดีๆที่แม่เกียงทำมานะคะ ก็ส่งผลให้แม่เกียงได้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้กับแม่เกียงตลอดมานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ วิเศษก็ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ด้านนอกนะคะ สดชื่น อากาศดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าหนาวแล้วนะคะ อากาศจะเย็นๆหน่อย ก็รู้สึกสดชื่นดีนะคะ ใส่ทองเส้นใหญ่มาก <laughs> ใครจะมาเอาไปนะ ขายไม่ได้จะนำไม่ได้ <laughs> วันนี้คลิปวิเศษจะยาวๆหน่อยนะคะ เพราะว่า พาวิเศษออกมาเดินข้างนอกนะคะ เลยไม่ได้ถ่ายเด็กข้างในนะคะ เด็กข้างในก็มีลงตลอดอยู่นะ เอฟ ซี เอ่อ แม่เกียงไม่ได้ลำเอียงนะคะ <laughs> พอดีเอาวิเศษออกมาก็เลยถ่ายยาวไปหน่อยนะคะ ถ่ายอันเดียวยาวๆเลยนะคะ ได้ลงทั้งสองช่องเลยนะคะ ก็ดูวิเศษไปก่อนเนาะ เด็กๆข้างในก็เดี๋ยวให้ดูอีกนะคะ ดูกันได้ได้ดูกันตลอดแหละ สลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะครับ วิเศษพาชมบ้านสวนปังปอนลูกแม่เกียงครับ ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ